ท่านี้เรามาวิเคราะห์กันไม่รู้ในที่ประชุมพรรคได้คุยกันไหม
ค่ะ
เพราะฟังด้านหนึ่งฝั่งที่คัดค้านอย่างคุณชวนก็บอกว่าเราผมทรยศประชาชนพรรคคนใต้ที่เลือกผมมาไม่ได้ ขณะเดียวกันฝั่งคุณเดชอิศก็บอกว่ามารับผิดชอบเป็นผู้บริหาร วิธีนี้นี่แหละที่พรรคจะได้แสดงผลงาน และจะทำให้คนเลือกสสพรรคเพิ่มขึ้น อีกข้างหนึ่งที่คัดค้านก็บอกว่า ร่วมรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยต่อไปประชาธิปัตย์สูญพันธุ์แน่ในภาคใต้คุณชัยชนะสสใต้ด้วยเห็นยังไงฮะ
ผมคิดว่าประเด็นที่หนึ่งนะครับ เราต้องพูดมากกว่าทำครับ
อืม
รับฟังทุกเสียงวิจารณ์ครับ
อืม
รับฟังทุกเสียงคำชมคำติชมทุกอย่าง
อืม
นะครับคำแนะนำทุกอย่าง
อืม
หลังจากนี้สิ่งที่ต้องทำคือต้องแสดงผลงานให้เห็นเหมือนที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ
อืม ครับ
คำพูดไม่มันไม่เท่ากับการกระทำหรอกครับ
อืม อืมอืม
ผมยึดหลักแบบนี้มากกว่านะครับจะไม่บอกว่า ทรยศประชาชนหรือเปล่าจะบอกว่าคะแนนจะสูญพันธุ์หรือเปล่าผมกล้าพูดเลยไปปัดไม่สูญพันธุ์ครับ และเราไม่ได้ทรยศประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งหลังจากนี้ก้มหน้าทำงาน
อืม
พิสูจน์ด้วยผลงานที่ออกมา ถ้าหนึ่งปีเราทำงานไม่ได้ก็ต้อง รับพิจารณาตัวเองนะครับ
อืม เอาไม่ทรยศประชาชน
นี่หลักการแบบนี้
อ่าคุณยืนยันคุณชัยนะยืนยันใช่ไหม
แล้วการทรยศประชาชนคืออะไรครับ
อ่าถ้าฟังจากผมไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวคุณชัยนะจะไม่กล้าแสดงความเห็น ก็เหมือนกับว่าคนใต้ไม่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเลยนะ
คือคือคืออย่างนี้ครับ ความเห็นของแต่ละท่านนั่นคือความเห็นส่วนตัวนะครับ
อืม ครับ
ทุกท่านก็มี ความเห็นแต่ละท่านไปถูกไหมครับ
อืมอืม
ประชาชนที่เป็นแฟนคลับของใครก็แสดงความเห็นตามนั้นไปนะครับ
อืมอืม
ผลสุดท้ายแล้วเป้าหมายเดียวกันแล้วกลับมาฟื้นฟูประชาธิปัตย์
อืม
ประชาธิปัตย์จะฟื้นฟูได้ก็คือความเป็นเอกภาพนะครับจะเรียกความศรัทธากับพี่น้องประชาชนได้
ครับ อืมอืม อ่าเมื่อเห็นแตกต่างกันคุยกันแล้วตกลงเป็นมติก็ต้องทำตามมติให้เป็นเอกภาพว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับความเป็นเอกภาพเรียกความศรัทธา เรียกความเชื่อมั่นต่อประชาชนผมคิดว่าวันนี้ การเมืองไทย มันเข้าสู่ยุคคือการแข่งขันทางความคิด
อืม
ประชาชนกำลังจับตามองทุกพรรคการเมืองอยู่ว่าพรรคไหนนำเสนอนโยบายที่จับต้องได้และคนคาดหวังได้
อืม
และเชื่อมั่น เชื่อมั่นได้ประชาชนก็จะเลือกพรรคนั้นครับ
ครับ เชื่อว่าจะไม่สูญ
ผมว่าไอ้เนี้ยไอ้
อืม
ไอ้เนี้ยเป็นจุดผมคิดว่านี่เป็นหลักคิดของประชาชนอยู่แล้วครับ
อืมเชื่อว่าจะไม่สูญพันธุ์แน่นอน
ผมยืนยันเขาว่าประชาธิปัตย์ยังเป็นพรรคการเมืองสถาบันการเมืองที่อยู่คู่ระบบประชาธิปไตยของเมืองไทยตลอดไปครับ
คือคุณชัยชนะคนใต้เนี่ยพูดตรงๆนะผมก็ทำข่าวมาหลายปีคนใต้เนี่ยการเมืองจะเข้มข้นมากถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วก็มีจุดยืนการแสดงความเห็นทางการเมืองมีความดุเดือดมากถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออผลอันเนื่องมาจากเรื่องนี้อาจจะไม่ทำให้คนใต้ส่วนหนึ่งซึ่งคงไม่ใช่ทั้งหมดนะนะเพราะเลือกตั้งมันก็มีคะแนนที่แตกต่างกัน โกรธประชาธิปัตย์เหรอไม่คิดอย่างนั้นเหรอ
ต้องยอมรับอยู่แล้วนะครับว่ามันต้องมีคนส่วนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยนะครับ
อืม
คนที่ไม่เห็นด้วยที่เขาเสียความรู้สึกเราทำอย่างไรให้เขากลับมารู้สึกดีนะครับ การที่รู้สึกดีไม่ใช่เราไปนั่งพูดว่าเราจะทำนู่นทำนี่แล้วทำไม่ได้การรู้สึกดีเราต้องทำให้เห็นว่าเราทำได้แล้วนะ
อืม อืม อืม
สิ่งที่เราพูดเรานำเราสิ่งที่เราพูดเรานำไปบรรจุนโยบายนะ
อืม อืม
เราสามารถทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ได้แล้วนะ
อืมอืม
ผลงานมันปรากฏแล้วนะผมคิดว่าคนเหล่านั้นก็จะกลับมาครับ
ครับ อืมอืมอ่ะ
ผมคิดว่าพี่สรยุทธ์เนี่ย
อืม
อันนี้ผมแลกเปลี่ยนในฐานะพี่น้องกันนะครับประชาชนชาวไทยพี่สรยุทธ์ก็ไม่ได้เลือกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งวันเวลาก็เปลี่ยนไปตามเหมือนกันนะครับถูกไหมครับ
ครับ อืม อ้าวใช่แล้วแต่สถานการณ์อ่า
อ่าถูกไหมครับ อ่าถูกไหมครับผมเราพูดพูดตรงๆเลยพี่สรยุทธ์ก็อาจจะเลือกเพื่อไทยอาจจะเลือกประชาธิปัตย์วันหนึ่งอาจจะเชียร์ก้าวไกลก็ได้ถูกไหมครับ
อืม อืมอืม
แต่ถามว่าเหตุผลที่เปลี่ยนเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะเรามองว่าสถานการณ์เนี้ย เราเห็นควรให้ใครนำประเทศถูกไหมครับ
อืมอืม
ยี่สิบปีที่แล้วเราควรเห็นใครสามสิบปีแล้วเราควรเห็นใครปัจจุบันเราควรเห็นใครนำประเทศถูกไหมครับ
อืม อืมอืม
และตามที่เราเลือกไปคาดหวังว่าจะให้บุคคลนี้นำประเทศบางทีก็ไม่เป็นไปตามที่หวังเราก็ต้องยอมรับผลที่มันออกมาให้ได้ครับถูกไหมครับ
อืมอืม
อันนี้ผมมองว่าผมผมมองในฐานะปุถุชนคนหนึ่งนะครับว่าเราต้องมองแบบแฟร์แบบนี้ก่อนถูกไหมครับ
ขอให้รอดูผลงานก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าว่าประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมรัฐบาลจะทำให้เกิดคุณค่าอะไรยังไงแล้วไปวัดกันเมื่อการเลือกตั้งถูกไหม
ผมก็บอกไปแล้วว่าถ้าหนึ่งปีที่เราร่วมรัฐบาลเนี่ย
อืม
มันไม่มีสามารถอะไรเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยเราต้องกลับมาถกเถียงกันในพรรคว่าเราจะทบทวนเราเราจะเอากันยังไงต่อถูกไหมครับ
อืม อืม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 
ถูกไหมแต่ถ้าเราทำได้หนึ่งปีสิ่งที่เราพูดแล้วมันทำได้มันเห็นภาพปรากฏผลงานเป็นที่ประจักษ์
ครับ
ผมคิดว่าผลการเลือกตั้งก็เป็นตัวชี้วัดนะครับ
อืมอืมอ่ะยุคนี้ก็ digital footprint คุณชัยชนะเห็นแล้วใช่ไหม อย่างคุณเฉลิมชัยตอนนี้เริ่มโดนละอ่ะประเด็นว่าก่อนที่จะเลือกตั้งคราวนี้ในฐานะตอนนั้นเลขาธิการพรรคอ่ะถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ต่ำกว่าเดิมคือห้าสิบกว่าที่นั่งผมเลิกเล่นการเมืองถึงเวลาก็มาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเล่นการเมืองเป็นรัฐมนตรีเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคุณชัยชนะ
คือคือผมเห็นตั้งแต่ตัวผมแล้วครับ อย่าว่าคนอื่นแล้วตัวผมเนี่ยขนาดว่า ผมไหว้ผู้ที่มีผู้ที่อายุสูงกว่าเนี่ยผมยังโดนตำหนิเลยว่าไหว้
ครับ <laughs> มันเป็นยุคของ digital footprint ไงถูกไหม
อ่ะ พี่สรยุทธ์ยังวิจารณ์เลยคุณชัยชนะทำไมเนี่ยถึงถึงทักทายคุณทักษิณผมบอกว่าการมารยาทไทยเนี่ยการเจอคนอายุสูงกว่าเนี่ยเราต้องมีความนอบน้อมอยู่แล้วผมเจอพี่สรยุทธ์ที่ไหนผมยังยกมือไหว้
อ่ะผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าอะไรผมบอกว่าเออนี่คุณชัยชนะยังเห็นไหมวันที่คุณทักษิณไปผมไม่ได้วิจารณ์อะไรนะไม่ได้บอกควรไม่ควรไม่เกี่ยว
ผมต้องยกมือไหว้ถูกไหมครับ เออแต่ผมบอกว่าเนี่ย digital footprint ผมยังโดนเลย ถูกไหมครับแต่วันหนึ่งเนี่ยเราต้องชี้แจงสังคมได้มันคือมารยาทไทย
เออ เออ
คนทุกคนเจอกันมันยกยกมันมันต้องสวัสดียกมือไหว้เนี่ยเป็นปกติของมารยาทไทยอยู่แล้วที่คนไทยทุกคน ต้องทำนะครับนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็
ตอนนั้นยังไม่มีกลิ่นที่จะได้ร่วมรัฐบาลใช่ไหมคุณชัยชนะ
ยังไม่มีครับผมก็ทักทายทุกคนปกติอย่าว่าแต่เจอในงานนั้นนะผมไปเดินห้างสรรพสินค้าแล้วผมเจอผู้ใหญ่เนี่ยครับผมก็ยกมือไหว้ครับ
อืม เออ
เจอท่านชวนเจอทุกคนนะผมยกมือไหว้หมดนะ
เออคือบังเอิญ
เจอคุณพิธาเจอคุณพิธาผมยกมือไหว้เลยครับ
บังเอิญไงบังเอิญคุณชัยชนะเคยไปพยายามจะขึ้นไปชั้นสิบสี่จำได้ใช่ไหมเป็นประธานคณะกรรมการตำรวจอ่ะ
ก็นั่นคือนั่นคือบทบาทหน้าที่ผมทำหน้าที่ประธานกรรมการตำรวจหน้าที่ประธานกรรมการตำรวจ
อืม ใช่
เหตุเหตุอันใดที่ประชาชนเคลือบแคลงสงสัย
อืม
เราก็ต้องไปและก็ตอบประชาชนให้ได้นะครับ
อืม ครับ
มันต้องแบ่งบริบทกันได้เหมือนพี่สรยุทธ์วันนี้จัดรายการก็เป็นบทบาทหนึ่งนะ
อืม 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 อืม
วันหนึ่งเข้าบริษัทก็เป็นบทบาทหนึ่ง
อืม
มันก็เหมือนกันนะครับพี่ครับ
เข้าใจ เข้าใจอ่า
ต้องมองต้องมองโลกให้แบบแบบกว้างนะครับผม
ใน ในฐานะประธานกรรมการตำรวจจะตรวจสอบต่อไหมเรื่องชั้นสิบสี่
ก็กระบวนการมันมีอยู่แล้วครับเราก็ยื่นหนังสือไปหมดแล้วครับ
อืม อืมอืมอืม
อยู่ในกระบวนการตรวจสอบแล้วก็ตอบกลับมาครับผม
ครับครับเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไป ประชาธิปัตย์ถือว่ารับคำเชิญและส่งคำตอบไปแล้วว่าร่วมรัฐบาลเสนอชื่อรัฐมนตรีสองคนถูกต้องนะคุณชัยชนะนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
จากนี้เป็นต้นไปก็ร่วมมือกันทำงาน มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับประชาธิปัตย์ไหม
ผมก็อยากจะบอกแฟนคลับประชาธิปัตย์ทุกท่านนะครับ สำหรับท่านที่ไม่เห็นด้วยก็กราบขอโทษแฟนคลับทุกท่านนะครับ
อืม
ที่การตัดสินใจของมติพรรคส่วนใหญ่ในการร่วมรัฐบาลก็กราบขอโทษนะครับ
อืม อืม
ขอให้ทุกท่าน ใจเย็นๆนะครับแล้วติดตามดูการทำงานว่าเราจะได้ทำงาน
อืม
ในสิ่งที่เราพูดไปได้หรือเปล่านะครับ
อืม
ถ้าเราทำได้ก็โปรดหันมามองดูใจกัน
อืม
และกลับมารักกันเหมือนเดิมนะครับ
อืม
สำหรับแฟนคลับที่สนับสนุนก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
อืม
ในการทำงานทุกระยะเวลาที่ผ่านมานะครับสุดท้ายแล้วไม่มีใครผิดนะครับทุกคนถูกทั้งหมดเพียงแต่ว่ามุมมองความคิดเราเป็นอย่างไรเราอาจจะคิดต่างกันได้นะครับแต่เราคนไทยด้วยกันเราต้องมีความขัดแย้งกันเราต้องเดินหน้านับหนึ่งประเทศไทยและก็นับหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ครับผม
อืม อืม อืมโตคุณชัยชนะเองไม่มีอะไรติดใจที่เคยไปร่วมเคลื่อนไหวโค่นล้มรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยยังไงไม่มีอะไรติดค้างแล้วนะ
เหตุการณ์วันนั้นกับวันนี้คนละเหตุการณ์กัน
อืม
และถ้าวันหนึ่งมีการทุจริตคอร์รัปชันผมก็ยังยืนยันว่าการตรวจสอบก็ก็ยังเดินหน้าเหมือนเดิมครับผม
จะออกมา อืมอืมอ่ะเช้านี้ขอบ
อันนี้ผมชัดเจนครับผม
ได้ครับขอบคุณคุณชัยชนะเช้าวันนี้ครับขอบคุณนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่สรยุทธพี่ไบร์ทนะครับหวังว่ามีโอกาสจะได้เจอกันในรายการนะครับ
ครับ เอาไว้มาทานกาแฟกัน
ได้ครับยินดีครับพี่สรยุทธครับ
ขอบคุณครับคุณชัยชนะฮะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ นี่ ก็ตรงไปตรงมานะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปอ่ะก็วัดกันที่ผลงานก็แล้วกัน
อา คือคุณชัยชนะบอกว่าพูดมากกว่าทำ คือเข้าใจว่าท่านอาจจะสลับคำนิดนึง ต้องบอกว่าทำมากกว่าพูด
อ่าทำมากกว่าพูด
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้น
พิสูจน์กันด้วยผลงานไม่ได้ทรยศประชาชน แล้วก็มั่นใจว่าประชาธิปัตย์จะไม่สูญพันธุ์ค่ะ
อ่าเวลาเราพูดอะไรเนี่ย อันนักการเมืองเขาดูติดตามเราเยอะนะ ฮะ
<laughs> คุณชัยชนะรู้ด้วยว่าพี่ยุทธแซววันที่
ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
วันที่คุณทักษิณไปพูด Vision for Thailand นะคะ
อ่ะพี่ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะน้องต้องเป็นพยานใช่ไหม
<laughs> คุณชัยชนะดูอยู่ค่ะดูอยู่
เอาก็แกโดดเด่นตอนเป็นประธานการตำรวจใช่ไหมประธานกรรมาธิการตำรวจอ่ะ
ค่ะแกจะไปตรวจสอบชั้นสิบสี่แกจะขึ้นไป
อ่าตอนนั้นสุดท้ายไม่ได้ขึ้นหรอกคนที่ได้ขึ้นคือใคร
ค่ะ คุณเสรีพิสุทธิ์
ใช่ อ่าคนที่ได้ขึ้นคือใคร
พลเอกเสรีพิสุทธิ์ค่ะ
<laughs> เลยต่อเนื่องมาเลยท่านผู้ชมเอามาไล่ละเอียดกัน
อ้าวคุณผู้ชมบอกว่าไม่ร้องเพลงเหรอ
มันโทรศัพท์ มันโทรศัพท์เออเดี๋ยวแกจะน้อยใจอีกมาอุตส่าห์มาเข้าสายไม่ได้ร้องเพลง
เออเมื่อกี้แกบอกแกอยากมาเนี่ยค่ะ
อ้าว
ค่ะ
อ่ะอ่ะไปไปต่อไม่ถูกเลยอาจารย์เย็นสักนิดหนึ่ง อาท่านผู้ชมอย่างที่บอกนะ อ่าผมเนี่ยเป็นคนที่ มองปรากฏการณ์การทางการเมืองแบบชนิดที่มองว่ามันคือปรากฏการณ์ อ่ามีอะไรในใจไม่มีแต่บางทีก็ไม่จำเป็นต้องจะต้องไปบอก
ค่ะ
ก็ได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงถูกไหมน้องไบร์ทเห็นด้วยไม่เห็นด้วยในอยากให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจอย่างแท้จริงนะเลิกลักและพิยุทธ์คืออะไร อ่าถ้างี้จับผิดกันเยอะกันไปไหนนะ อ่ากลับมา